คือตัวใหม่นะคะที่หนูสั่งมาใช้นะคะ ก็เอาละค่ะหลังจากที่เราแพ็คสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวยิงราคาของเรานั่นเองนะคะ ตัวยิงราคานุชสั่งตัวนี้มาใหม่นะคะ เพราะว่าตัวเก่าสภาพค่อนข้างที่จะเยินแล้วอยากดูไหมว่าตัวเก่านุชสภาพเยินขนาด มาเยินแบบไหนเยินก็แบบนี้ค่ะ อันเนี้ยมันจะมีพลาสติกอีกอันนึงแต่มันก็คือแตกมันจะมีพลาสติกครอบตรงเนี้ยแตกค่ะ แล้วมันก็เลยต้องล็อกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็แตกนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่คือหมึกอะนุชเติมไปแล้ว2รอบนะคะ ก็คือที่มันให้มาคือมันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบซีดๆหนึ่งถามว่ามันใช้งานได้อยู่ไหมใช้งานได้อยู่นะคะ ยังใช้งานได้อยู่ แต่แค่เราต้องซื้อหมึกมาเปลี่ยนใหม่แต่เขาเนี้ย ตัวล็อกอะไรมันไม่โอเคแล้วนุชก็เลยเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยโอ๊ยฝุ่นเห็นไหมมันไม่ได้ซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้ไงแต่ตัวเนี้ยคือ มันไม่หลุดเว้ยคือมันล็อกอย่างนี้เลยเว้ยมันไม่หลุดเว้ยนุชก็เลยอ่ะโอเคงั้นก็คือสั่งมาใหม่แล้วก็ ปรับราคาเขาก็คือคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็การเสียบนะคะ เข้าไปก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้กูจะบอกว่าเวลากูใส่นะกูลืมทุกทีเลยว่าต้องใส่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย ใส่ยากใส่งงนะคะ เราต้องดูก่อนว่าใส่ยังไง เวลาเปลี่ยนนะ เวลาหมดแบบค่อนข้างที่จะยากเลยนะ เวลาใส่อะบอกเลย เป็นทุกอันนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือตัวใหม่นะคะ ที่หนูสั่งมาใช้นะคะ ก็อันนี้เราจะขายเท่าไหร่นะ ต้นทุนประมาณ40 บาทใช่ไหมใช่ป่าวะ40ใช่ป่าวะ40 กว่าบาท40 กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็150 กรัมนะคะ150 กรัม นุชขอขายที่55 หรือ60 บาทประมาณนี้ดีกว่านะคะ เอาง่ายๆคือ55แล้วกันนะ55แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ คือเลขมันไม่ค่อยตรงนะประมาณ55 บาทแล้วกันนะคะ นี่ มันก็จะเป็นราคา55 บาทประมาณนี้นะคะ ก็คือยิงออกมาแล้วคือติดได้เลยนะ นี่นะคะ ยิงปุ๊บนี่แปะได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาดึงแบบเมื่อกี้นะคะ ยิงปุ๊บแปะเลยค่ะ ปิ้วเห็นไหมมันก็จะง่ายนะคะ ในเมื่อเราขายสินค้าแล้วนะคะ เราก็ต้องมีตัวช่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนุชจะติดตะกร้าไว้ให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวยิงราคาสินค้านะคะ แล้วก็ แผ่นราคาตัวเนี้ยเดี๋ยวนุชจะหาให้นะคะ ที่นุชอยากได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปริ้นโลโก้นุชอยากได้ตัวปริ้นโลโก้เดี๋ยวนุชจะต้องซื้อเครื่องปริ้นโลโก้สำหรับ ทำเป็นรูปสินค้าของเราแล้วก็ใส่ราคาใส่รายละเอียดอะไรไปเลยทีเดียวนะคะ จบๆนะคะ แต่ก็ นะคะเครื่องปริ้นก็นั่นแหละเสียดายตังค์นะคะ ตอนนี้ก็คือสติกเกอร์มันค่อนข้างเยอะนะคะนุชก็เลยใช้สติกเกอร์ไปก่อนนะคะ ให้สติกเกอร์มันเริ่มหมดเยอะๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ เราก็จะได้สินค้าประมาณนี้นะคะ ก็จะมีราคานะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเขียนเพิ่มว่าเป็นมะขามหยีนะคะ ก็ เนี่ยเอากระดาษตัวเนี้ยแปะไปทีหนึ่งแล้วเขียนว่ามะขามหยีหรือถ้ามึงไม่เขียนมึงก็ตอบลูกค้าไปก็ได้ว่ามะขามหยีแต่มึงจะนั่งตอบลูกค้าทุกคนไหมล่ะว่ามันคืออะไร แต่ทางที่ดีที่สะดวกสบายที่สุดก็คือการเขียนแล้วก็แปะไปว่ามันคืออะไร ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งถามมึงทุกคนตัดปัญหาในการถามนะคะ ลูกค้าก็ใช้สายตาในการอ่านเอาอ๋อมันเป็นมะขามหยีปริมาณเท่าไหร่ก็เขียนไปประมาณนี้นะคะ โอเค ไม่งั้นลูกค้าซื้อ10คนมึงก็ตอบไป10คนละค่ะเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรเข้าใจปะมันคืออะไรวะมะม่วงหยีอ๋อไม่ใช่มันเป็นมะขามหยีก็คือเขียนไปเลยค่ะจบๆนะคะมา เดี๋ยวราคาอันนึงเรายังไม่ได้เขียนนะคะก็คือ105บาทสำหรับมะม่วงหิมพานต์ของเรานั่นเอง105บาท105บาท เราก็จะหมุนให้มันตรงๆนิดนึงนะคะ เลขมันจะกระดึกกระดึกนิดนึง เราก็จะได้ราคา เราก็จะแปะไปเลยจ้าคราวนี้มันก็จะเป็นราคาของมันแล้วนะคะ ง่ายสะดวกสบายเธอมีติดไว้ถ้าสำหรับใครที่ต้องแพ็คของนะคะแล้วก็วางขายที่ร้านนั่นเองนะคะก็ติดราคาไว้แนะนำว่ากรุณาติดราคาไว้ทุกตัวนะคะเพราะอะไรรู้ป่ะมันไม่ใช่ว่าเรารู้ราคาคนเดียวเข้าใจป่ะถ้าเราไม่อยู่บ้านแล้วคนอื่นมาขายแทนเราเข้าใจไหมเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องมาโทรหาเราว่าอันนี้มันกี่บาทวะราคาเท่าไหร่วะกูจำไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องให้ใครมาโทรถามเราค่ะติดไปเลยค่ะติดราคาไปเลยแล้วก็ลูกค้าก็จะได้รู้ด้วยแล้วก็คนที่เขาขายของแทนเราเขาจะได้รู้ด้วยว่าราคามันเท่าไหร่จะได้ไม่ต้องมาถามกันว่าเอ้ยมึงไม่อยู่อ่ะกูขายไม่ถูกเลยว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยตัดปัญหาไปค่ะ ติดราคาไปเลยจ้าว่าราคาเท่านี้นะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่กี่บาทคือลงทุนครั้งเดียวมึงใช้ได้ยาวๆมึงเข้าใจไหมลงทุนครั้งเดียวคือใช้ได้ยาวๆนะคะก็คืออยากจะบอกว่าฉันลืมปิด ฉันอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยคือฉันใช้มามึงเอาง่ายๆนะเกิน10 ปีตัวเนี้ยคือเกิน10 ปีคือซื้อครั้งเดียวแล้วมันใช้งานได้ยาวมากคือเกิน10 ปีอะไรที่มันจะพังมันจะไม่พังหรอกส่วนมากจะเป็นหมึกหมดหมึกหมดกับกระดาษราคาบาร์โค้ดเนี่ยกระดาษราคามันหมดเราก็แค่ซื้อกระดาษนะคะแล้วก็ซื้อหมึกมาเปลี่ยนแต่การเปลี่ยนหมึกมันก็จะเปิดนิดนึงนะมันก็จะมือเปิดหน่อยนะก็ทำใจนะจ๊ะก็ใส่ถุงมือในการเปลี่ยนนะคะนุชก็คือเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงนะคะแต่คราวนี้คืออันนี้ก็แตกแล้วนะคะไอ้ตรงนี้ก็แตกแล้วนะคะก็เลยหาอันใหม่ที่แบบว่ามันไม่หลุดเวลาการทรงการใส่อะไรประมาณนี้ก็เลยได้ตัวใหม่มาคือเป็นอันนี้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะแล้วก็ใครที่แพ็คของขายนะคะก็ทำแบบนู้นนี่แหละก็จะง่ายหน่อยเวลานุชไม่อยู่บ้านใช่ไหมพออยู่เนี่ยเวลาลูกค้ามาซื้อของหน้าบ้านแบบลุงเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์หน่อยอ่ะพ่อก็ดูแล้วราคา105 บาทแต่ส่วนมากลูกค้านุชจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ก็จะจ่ายพอเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีราคาบอกอยู่ว่าราคาเท่าไหร่ก็จะง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องมาถามซ้ำซากอะไรกันอีกนะคะ ประมาณนี้ ใครที่อยากหารายได้เสริมนะ ก็สามารถหาได้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวมากบางทีที่เรามองข้ามไปแบบเรามองว่ารายได้มันไม่กี่บาทอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละอุ้ยมันได้น้อยคือไอ้การที่มันได้น้อยแหละแต่คือมันได้สะสมไปยุบยิบยุบยุบยิบยุบยิบตลอดเนี้ยมันก็จะเป็นจำนวนเงินที่หลายบาทเข้าใจไหม เอาง่ายๆแค่ขยันก็คือจบ ขี้เกียจก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเอง เราก็จะเขียนราคา เราก็จะเขียนว่ามะขามหยีนะคะแล้วก็150กรัมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามะม่วงหยีมาเราจะได้ไม่สับสนด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะหนูจะมองออกแหละว่ามันคืออะไรแต่บางทีลูกค้าจะไม่รู้ว่าอันนี้อะไรนะคะ เสียเวลาเขียนหน่อยไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวเกินเอาแค่นี้ก่อน คือถ้าเรามีหัวการค้าปุ๊บนะเว้ยเราจะมองว่าอะไรที่มันสามารถสร้างเงินให้เราได้ เราจะมองว่าเอ้ยอันเนี้ย มันสามารถสร้างเงินให้เราได้เว้ยอันนี้น่าจะขายได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแวบๆขึ้นมานะคะถ้าใครที่มีหัวการค้านิดนึงใครที่มองว่าอะไรที่มันสามารถหยิบจับและมันสามารถสร้างเงินให้เราได้นะคะ แต่ถ้าใครเขาเป็นคนที่แบบขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยมองผ่านๆเขาก็คิดไม่ได้หรอกค่ะว่า มันสร้างได้เงินได้บางคนเขาจะมองว่าได้ไม่กี่บาทไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองแค่นั้นแหละค่ะ บางคนเขาก็คือเอาง่ายๆคือขี้เกียจ คือนุชจะบอกว่านุชอาจจะได้นิสัยแม่มานะคะ เพราะว่าแม่นุชอะเป็นคนที่ชอบแม่นุชเป็นแม่ค้าขายของมานะคะ แต่แม่นุชเสียไปแล้วนะแม่นุชก็คือเป็นแม่ค้าขายของนะคะ เป็นแม่ค้าที่แบบว่าคิดว่าอะไรจะขายได้อะไรที่สร้างเงินให้เขาได้ เพราะว่าแม่จะชอบค้าขายนะลูกก็เลยได้นิสัยของแม่มาทั้งพี่สาวแล้วก็นุชนะคะ จะชอบอะไรที่แบบว่าค้าขายที่แบบขายแล้วมันได้เงินที่มันสร้างเงินให้เราได้ ก็คือมีงานประจำด้วยนั่นแหละมีงานประจำด้วยแล้วก็จะมองหาอะไรต่างๆ ที่แบบมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ แล้วก็จะชอบเอามาทำเอามาหยิบจับเอามาทำให้มันมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ คือ เรามองว่ายุคนี้มันรายได้ทางเดียวอะมันไม่พอสำหรับคนที่รายได้ต่ำนะคะรายได้ต่ำคือรายได้แค่ประมาณหลักหมื่นหมื่นต้นๆอะไรเงี้ย11,000 12,000ถึง 15,000หรือ 18,000อะไรเงี้ยยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ หรือไม่มีครอบครัวก็ได้เอาง่ายๆว่า ตัวคนเดียวอะ เงินเดือนอะแนะนำว่าถ้ายุคนี้นะ ต้องหาให้ได้รายได้ประมาณ 20,000 ต่อเดือน จะดีที่สุดประมาณ 15,000ถึง 20,000นะคะ ต่อเดือนถึงจะอยู่ได้ แต่บอกเลยนะว่า ถ้ามีครอบครัวมีลูกนะคะ 12,000 15,000มึงแทบจะไม่รอดนะ ถ้าบางคนที่แบบต้องผ่อนรถผ่อนบ้าน แล้วก็ส่งลูกเรียนนะคะ บอกเลยว่ามันแทบจะไม่พอนะคะ รายได้ในยุคปัจจุบันนะคะ แนะนำว่าเดือนหนึ่งมึงต้องหาให้ได้ 20,000 อัพหรือ 20,000 จะดีที่สุด ถ้าใครที่แบบผ่อนรถผ่อนบ้านมึงอ่ะผ่อนรถอ่ะตีซะ5-6 พันนะคะค่าน้ำค่าไฟถ้ามึงไม่ค่อยได้อยู่บ้านมึงก็ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามึงอยู่บ้านก็ค่าไฟก็เท่าไหร่แล้วถูกต้องไหมและการเปิดแอร์ตอนคืนที่เรานอนอีกนะคะ ใครที่บอกว่า เท่านี้พอแล้วใช่ แต่คือมึงต้องกินแบบประหยัดมากมันถึงจะพอเข้าใจปะการที่มึงหาเงินเดือนได้ประมาณหมื่นต้นๆ12,000 13,000ถึง 15,000ถ้ามึงตัวคนเดียวไม่มีภาระหนี้สินไม่มีครอบครัวไม่ต้องเลี้ยงดูไม่ต้องส่งเสียพ่อแม่ ไม่ต้องให้เงินเดือนพ่อแม่มันพอค่ะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่พ่อแม่มึงแก่ตัวไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้คืออะไรเขาไม่มีบำเหน็จบำนาญนะคะ ไม่มีเงินก้อน ไม่มีเงินเกษียณเลี้ยงดูตัวเอง มึงคนที่เป็นลูก มึงต้องให้เงินเดือนพ่อแม่ถูกต้องไหมมึงต่อให้มึงไม่ให้บางทีพ่อแม่ก็ร้องขอเงินเดือนจากลูกค่ะว่า พ่อแม่ขอเงินหน่อยนะลูกจะให้เงินพ่อแม่เท่าไหร่เดือนนี้เดือนนึงแม่ขอเท่านี้ได้ไหมลูกโอเคไหมเพราะพ่อแม่ไม่มีรายได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ อันนี้คืออยากให้คิดนิดนึงนะคะ มันจะไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว ตอนที่พ่อแม่ยังทำงานได้นะคะเขาก็มีรายได้ของเขาถูกต้องไหมแต่วันใดวันหนึ่งที่เขาแก่ตัวลงเกษียณลงเขาไม่มีรายได้ เงินเก็บที่เขามีถ้าเขาไม่ใช้หรือเขาอยากจะเอาเงินจากลูก แต่พ่อแม่ที่ดีบางคนเขาก็จะไม่รบกวนลูกนะคะ เขาก็จะใช้เงินของตัวเองที่เขาหามาจากการทำงานของเขาตลอดชีวิตนี่แหละมาใช้ แต่บางคนก็จะขอเงินลูกนะคะ ขอเงินลูก แตกต่างกับการที่ลูกให้เงินเองนะไม่เหมือนกันนะต้องแยกกันนะนั่นแหละ มันจะไม่เหมือนกัน ต้องดูนะจ๊ะก็พยายามนะคะ อะไรที่มันสร้างเงินที่เราได้ก็ทำไปเลยจ้ะแค่นี้แหละไปแล้วจบ